ไปไปโอ้ยแม่ไปเลยมันไปมา
ยังยางพันแข็งอยู่ติ
มันหัวจะออกที่หามือ
โอ้
แข็งเลี้ยวอยู่เลย
ครับแข็งเร็วอยู่นั่น
ไป ไปครับไปนะ ใช่ครับเจ้าไปได้มันครับเจ้าไปได้
ไปแล้วบางน้อยๆแล้วกันหมูแล้ว
เขาพ้น ใช่ ไปละไปไปเขา
<laughs> เอาคนละทีมติ
ไปน้ำกัน
เออ
ไม่เจอคนละเบียร์สั่ง
เออก็เถอะมันก็อยากไปน้ำผู้สาวพุ่นแล้ว
น้ำผู้สาวไปทั่วไปบ่หายเดี๋ยวมึงนี่
ครับ
เจอกินไม่ได้
มีแต่ผู้ท้าดีๆ
ไปไป
เอาพามาเลี้ยงควายพี่น้อง อยู่ทั้งพี่อีกทีมหนึ่ง เอาไล่สวนกันตีตา ทีมนั้นไปทางพุ่นทีมนี้ไปทางพี่ สวนกันคนละทาง <laughs> ไปทางหน้าไผหน้ามันเหรอวะเดีย
ไปทางไหนไปหน้ามัน
ครับ
ไปก็ไม่ได้เขาเจ้าผูกไว้อ้อมเหมือนหรอก
โอ้
ไปยากย่านยา
แม่น ไปถือยาป้าไว้เขาเจ้ายากอีกละ
ว้ายยากแล้ว ยาอ้อยมันแห้งๆใช่ละ
แม่น แต่สีลงดินดินก็เหลืองวิหุยเนาะ
เขาจะพูดเลย ไปด่านกันละเขาก็ไปได้ ไปงานศพเขาเจ้ามันกันแล้วอยู่
แล้วหม่องนี้เขาเจ้าแล้วไปนี่
หม่องนี้ก็แล้ว หม่องนี้ก็แล้ว ที่แรกหม่องนี้ตายก่อน แล้วมันหัน อันแล้วมันในบ้าน
ยังในบ้านอีก
ในบ้านเกี่ยวลงไปป่ามื้อนี้ล่ะ
โอ้ สิออกป่ามื้อนี้
แม่นครับ
ครับ
สามศพ โอ้
สามศพ ปีนี้ คือเร่งแท้ดิ
เออ
เร่งแต่หัวปีแท้
เจ้าตายบ่ป่วยเจ้าคนปีนี้
มีแต่พูดอันลงไปกับแม่นไปรวดว่าติ
เออ เพิ่นนี่ก็นั่งตายเพิ่นนี่ หมู นอนหมูตาย เพิ่นนั่นรถเหยียบตาย
ครับ ผมใหญ่มามื้อแรกพอดีเจ้านี่
โอ้ เออ รถเจ้าของ รถเจ้าของเหยียบเจ้าของ เหยียบที่เจ้าของอีกซ้ำ
แม่นอยู่เฮือนเจ้าของพร้อม
เพิ่นก็ตายอยู่เฮือนเจ้าของเพิ่นก็ได้
ครับ
นั่งตายอยู่เฮือนเจ้าของ
ใครอยู่ดอกบ่ได้ทรมานโดน
เออ บ่ได้ทรมาน
ครับ
บ่ป่วยบ่ยังบ่ได้ปวดเลย
แม่น พาพี่พาน้องมาย่างเลี้ยงควายครับผม
ทำไมล่ะยามนี่
แม่นครับ มันแล่นง่ายอยู่
เออ ยามเขายามคนบ้านเขาต้องลำบาก
มีแต่ตัวงามๆ ครับ ควายคุณลุนกินลินอยู่ ย่างเลี้ยงควายไปนำพ่อใหญ่กัน
นี่แล้วไงมันสมดินคูนี่
โอ้ย จักยามใดแล้ว ถมไปเรื่อย
ๆ เที่ยวน้ำมาพี่สิบาดนี่
ครับ สิสูบน้ำข้ามกลับคืนไปให้เฮ็ดประปาพุ้นแล้ว
โอ้
แล้วหมู่ผมก็สิลงมาลอกทั้งพี่ไหม
รอนี่มันสิเที่ยวดินมันถมหมดแล้วสินอน
ผมก็บ่ฮู้ในแบบเขาเจ้าจะเขียนมาไว้จั่งใดเนี่ย
เออ
ผมว่าก็ย้ายมาเลยบ่ทันได้เห็นแบบนำเขาเจ้าอยู่
หมู่นี่ก็พร้อมสิเริ่มปล่อยดินี่ก็ได้
ครับ
เจ้านี่ก็ได้
เอาอีกเจ้าหนึ่งกำลังสิออกคอกคือกันบัดนี้ เอาออกคอกมาพ้อกันแล้ว
ไป ไปเดี๋ยวเจ้านี่ไปกันอยู่
โอ้ ไปทางเดียวกันอยู่ว่าติ
เจ้านี่ไปทางเดียวกันเจ้านี่ ไป ไป ไป
เอาบัดนี้งัวควายสองคอกมาพ้อกัน
เออ ไปเจ้า
โอ้ย มีควายดอนด้วย ปาดเถอะ เรามีควายดอนพร้อมเหมือนตัวนี้อยู่นี่
เออ มีดอนพร้อม ดอนสองดอนสามดอนน้อย
ๆ ครับ
อันชื่อเดินนี่อันเอาไปหอบเสียงแค่หางมันจะบาดกัน
ไปแล้วครับ ลงไปแล้ว โอเคนะครับ ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่มารับชมครับ